นี่คือเคสยืดโคนดัดปลายนะคะ ผมพี่เขาก็เคยฟอกมานะคะ เมื่อประมาณ1ปีที่แล้ว แต่ว่า ตัดไล่กันไปประมาณนึงค่ะ แล้วก็เหลืออยู่ในบริเวณที่ตรวจ เช็คสภาพเส้นผมแล้วว่าดัดได้นะคะ อันนี้มัน skill มันยังไม่ใช่ผมปัดช่อเนี้ย มันยังเป็นหน้าม้าอยู่ หวีแล้วมันยังไม่แบบ มันยังไม่อย่างนี้ ยืดโคนดัดปลายแบบที่ลูกค้ามี reference มานะคะ อันนี้ไม่ได้ไดนะคะ แค่เป่า แล้วก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย อ๋อค่ะ วางแบบรวดเร็วทันใจ <laughs> ลูกค้ามีปัญหาคือผมบางด้านบนจริงๆเป็นคนผมหนานะแต่ผมร่วง พอมัด ใครที่คิดว่าแบบนี้คือยืดผมวอลลุ่มตามที่ เข้าใจอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือยืดโคนดัดปลายหรือจะเรียกว่า ยืดโคนดัดปลายนั่นแหละแต่บางคนก็จะเรียกว่ายืดวอลลุ่ม <laughs> สรุปแล้วก็คือเอารูปมาเลยค่ะทำได้ทุกอย่าง <laughs> เพราะว่าบางทีบางเคสอะ คุยมากไม่ได้หรอก
ถ้าคุณนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเอาแต่ภาพไปแล้วคุณก็ไปฝึกดูคุณไปอัดเสียงเข้าไมค์ใหม่
เพราะว่าเวลาเขาโฆษณาเดี๋ยวมันกลายเป็นโจมตีคนอื่นไปอะเวลาพูดอะ อันนี้หนูไม่ตัดความยาวของพี่มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ถ่ายหมุนๆดีกว่า ขอดูรูปที่พี่เอามาได้ไหมคะรูปที่พี่
อ๋อไม่ใช่หนู
รูปแบบ
เอา
ตัวอย่างที่พี่อยากได้ก็ได้เทียบกัน ส่วนใหญ่คนก็ชอบแบบนี้ ใครอ๋อพี่คนนี้แนะนำมาจำได้ละลูกค้าแนะนำมาต้องขอบคุณพี่ที่แนะนำมา เสร็จแล้วชีวิตก็เป่าพัดลมเสร็จ เหมือนหนูนี่แหละ ไปเที่ยวก็มัดขึ้นข้างหลังก็จะดูเป็นก้อนๆพวงๆสวย
อืม
ถอด
ค่ะได้
อ๋อหนูนึกว่าพี่ปักอยู่อ๋อ
มันเป็น
ฮันโซครับ รูปแบบครับ
โชว์มาที่กล้อง
เห็นไหม นี่นะคะขึ้นอยู่กับการจัดเซตนะคะ
ไหม
แยกขวา หันหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่นั่งเลย
อ๋อ
ชูบด้านหน้านะคะด้านหน้าจะมีความหยิกหน่อยข้างหลังไม่ได้ทำหยิกมาก แล้วแต่นะคะใครชอบหยิกมากก็แจ้งได้ แต่อันนี้เราเพิ่มข้างหน้าให้พี่เขาหยิกนิดนึง ไม่ได้ใดค่ะ จองคิวนะคะขอบคุณค่ะ
ไหนบอกขอบคุณลูกค้า
ฮะขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณลูกค้าที่แนะนำนะคะขอบคุณลูกค้าที่ค่ะขอบคุณลูกค้าที่แนะนำพี่เขามาให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะชอบเลยค่ะทรงนี้
ขอบคุณค่ะ พี่เขาเสริมให้